พระบรมชนากากราชบัณฑิมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในลำดับที่สาสีแผ่นดินของเราขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้ว i <laughs> รบเมยอกับโรงเรียนบัวใหญ่สถาบันการปริหาส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับพี่บุ๊คขอให้น้องๆถอยมาข้างหลัง